สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่สามเดือนตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเราเจอกันในช่วงสายๆแบบนี้ครับมีเรื่องราวที่จะมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของช่วงเจาะเศรษฐกิจกับการสำรวจ ซึ่งพบว่าคนไทยเนี่ยใช้ระบบการเงินในการชำระเงิน เป็นแบบดิจิทัลสูงกว่าค่าเฉลี่ยในภูมิภาคนะครับซึ่งเป็นการสำรวจโดย มาสเตอร์การ์ด เดี๋ยวพูดคุยกับคุณชินาวุฒิ ชินะประยูรผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่ด้านเศรษฐกิจดิจิทัลกลุ่มงานเศรษฐกิจดิจิทัลสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงทำมาหากินครับวันนี้เรื่องของ แนวคิดในการที่จะให้กลุ่มคนงานที่ชื่อว่ากลุ่ม จี ไอ จี หรืออาจจะอ่านว่า Gig Worker ก็ได้นะครับในปีหกหกเนี่ย ได้ upskill ผู้ที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น คนด้วยกันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพูดคุยกับคุณอาภากรว่องเขตกรในฐานะโฆษกกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานในช่วงทำมาหากินนะครับ วันนี้รายการ ธนาคารออมสินครับขอนำเสนอสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการเงินก้อนพร้อมใช้เพื่อการจับจ่ายใช้สอยเพื่อการอุปโภคบริโภคหรือว่าเพื่อเป็นการเพิ่ม สภาพคล่องทางการเงินก็ได้นะครับซึ่งจะเป็นสินเชื่อที่สามารถเปลี่ยนทรัพย์สินที่ปลอดภาระแล้วเนี่ยให้กลายเป็นเงินสดพร้อมใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น บ้านก็ได้ที่ดินก็ได้หรือว่าคอนโดมิเนียมก็ได้นะครับโดยการผ่อนเงินงวดหรือว่าการชำระคืนนั้นเงินต้น หนึ่งแสน บาทชำระเพียงเดือนละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับในช่วงหกเดือนแรกอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละสามต่อปีในช่วงหกเดือนแรกเช่นกันนะครับวงเงินสินเชื่อสูงสุดคือสิบล้านบาทแล้วก็มีระยะเวลาการชำระคืนนานสามสิบปีด้วยกันนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวผ่านทางธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศได้แล้วนะครับหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับเราจะมอบ กระปุกออมสินจากทางธนาคารออมสินนะครับเป็นกระปุกออมสินตู้นิรภัยและก็ตู้ เอ ที เอ็ม จำนวนสองรางวัลด้วยกันเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการตอบคำถาม แล้วก็ส่งคำตอบของท่านมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับรูปแบบแรกเป็น เอส เอ็ม เอส พิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า หรือว่าทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับ ส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับวันนี้ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับ ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับขอนำเสนอสินเชื่อส่วนบุคคลธนาคารออมสินนะครับสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระนะครับสามารถที่จะ ขอสินเชื่อได้สูงสุดสิบเท่าของรายได้แต่ไม่เกินรายละ ห้าแสน บาทนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับนำเสนอสินเชื่อส่วนบุคคลธนาคารออมสินนะครับสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระโดยสามารถขอวงเงินสินเชื่อได้ถึงสิบเท่าของรายได้แต่ไม่เกินรายละ ห้าแสน บาทนะครับนี่เป็นข้อมูล ส่วนคำถามครับถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อบุคคลของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับ เป็นสินเชื่อที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระนะครับสามารถที่จะขอวงเงินสินเชื่อได้ไม่เกินกี่เท่าของรายได้นะครับไม่เกินกี่เท่าของรายได้ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่สามสิบกันยายนจากกรุงเทพมหานครครับขอแสดงความยินดีกับคุณธีรพร สุดใจด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของผลการสำรวจนะครับซึ่งพบว่าคนไทยเราเนี่ยใช้ ระบบการชำระเงินเป็นสกุลดิจิทัลในรูปแบบของดิจิทัลเนี่ยนะครับสูงกว่าภูมิภาคเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณชินาวุฒิชินประยูรผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่ด้านเศรษฐกิจดิจิทัลกลุ่มงานเศรษฐกิจดิจิทัลสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณชินาวุฒิครับ
สวัสดีคุณพีรพัฒน์และท่านผู้ฟังทุกคนครับ
ครับ ครับฟังแล้วน่าดีใจไหมฮะเนี่ย
ครับ ก็จริงๆถือว่าน่าดีใจนะครับ เพราะว่าผมไปช่วงนี้เริ่มมีอีเวนต์กลับมาก็คือเริ่มไปประชุมต่างประเทศบ้างนะครับ
ฮะ
แล้วก็มีประชุมกับออนไลน์ทั้ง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 ไปด้วยนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ออนไลน์ด้วยนะครับก็
ครับ
เอ่อใหญ่หลาย ๆ ประเทศเนี่ยเขาก็เขาก็ Amazing กับกับระบบการชำระเงินไทยนะครับที่
เลยฮะอืม
สามารถ turn จาก cash cash society ก็คือสังคมใช้เงินสด ไปสู่สังคมไร้เงินสดได้ในระยะเวลาประมาณสักสามสิบปีเนี่ยครับโดยเฉพาะหลังโควิดเนี่ยมัน
ครับ
turn กลับจนกลายเป็นว่าเราเนี่ยกลายเป็น case study เป็นตัวอย่างของทั่วโลกเลยนะครับว่า
เอาเหรอฮะอ๋อ
เราสามารถทำให้ใช่ เราสามารถทำให้ให้กลายเป็นสังคมไร้เงินสดจริงๆนะครับวันนี้คนไปที่ไหนมาไหนก็ก็ใช้เอ่อมือถือกันหมดละนะครับ
ครับ
หรือใช้บัตรนู่นนี่หมดละนะครับแทบไม่มีใครถือเงินสดแล้วครับครับ
นี่อย่าว่าแต่งุนงี้คุณชินาวุฒิผมเพิ่งจะซื้อลอตเตอรี่แปดสิบบาทไปเมื่อกี้เนี่ย
ก็ผ่านคือคือทุกคนเข้าถึง
ใช่ไหมฮะมันสะดวกอ่ะอืม
e-wallet นะครับใช่ใช่ทุกคนมีทั้ง wallet นะครับ มีทั้งเอ่อ e-payment นะครับมีทั้งเอ่อ
ครับ
mobile banking นะครับทำ คิว อาร์
อืม
ทำได้เป็นทำเป็นกันเกือบหมดแล้วครับ
ใช่ครับทีนี้ถ้าพูดถึงว่าถ้าการที่เราก้าวเข้ามาสู่ตรงนี้ได้มันมันต้องอาศัยองค์ประกอบอะไรบ้างฮะในการที่จะขับเคลื่อนไปด้วยกันเนี่ยคุณชินาวุฒิ
ครับจริงๆก็ถือว่าเราทำได้ดีในมุมของโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ด้านการชำระเงินที่เราเปลี่ยนเป็นสกุลดิจิทัลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพร้อมเพย์นะครับมันก็เป็นเรียกว่าเป็นโปรเจกต์เรียกว่าเป็น
ครับ
highlight project ที่หลายๆประเทศเนี่ยยังอยากทำแบบเรายังทำไม่ได้
เลยฮะอ๋อจุดเริ่มต้นเลยนะอันนั้นตรงนั้นอืม
เอ่อก็ถือว่า ใช่ครับเป็นเป็นจุดเริ่มต้นเลยครับ เพราะว่าตอนนั้นพอธนาคารเองธนาคารพาณิชย์ที่จำได้นะครับตัดค่า fee นะครับแล้วก็ทุกแบงก์ก็
ครับ
อีกวันทุกแบงก์ก็ประกาศตัดค่า fee หมดนะครับ มันก็ทำให้ทุกคน turn เข้าสู่สู่ mobile banking เกือบหมดนะครับแล้วก็ระบบพวก
ครับ
คิว อาร์ payment ใช่ไหมครับ คิว อาร์ payment ก็มาเร็วนะครับ
อืม
เรามีแบงก์ชาติเนี่ยทำสิ่งที่เรียกว่า sandbox นะครับ
อ่าฮะ
ให้ทดสอบเอ่อ คิว อาร์ payment อยู่สัก สี่ห้า เดือนหลังจากนั้นก็ปล่อย standard procedure ออกมาใช้ คราวนี้ทุกแบงก์ก็มีมี คิว อาร์ payment ของตัวเองแล้วนะครับเป็นไทย
ครับ
payment นะครับเอ่อหลาย ๆ ประเทศที่เขามี คิว อาร์ payment เหมือนกันเขาก็เห็นศักยภาพนะครับ อย่างสิงคโปร์ที่เราบอกว่าเป็นศูนย์กลางการเงินของภูมิภาคเขายังต้องมาขอเชื่อมกับเราเลยครับก็ก็
อ่าใช่ อ๋อ
เป็นความสำเร็จนะครับ วันนี้เอ่อ คิว อาร์ payment กับไอตัวของไทยที่เป็นไทย คิว อาร์ นะครับก็ไปเชื่อมใช้งานที่สิงคโปร์ได้แหละนะครับ
ครับ
ก็เป็นก็เป็นจุดที่เอ่อผมคิดว่าเราก็มีพัฒนาการสิ่งที่เรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานด้าน
อืม ครับ
ด้านระบบชำระเงินดิจิทัลเนี่ยที่แข็งแกร่งนะครับ ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ
อ่าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อปัจจัยในเรื่องของเอ่อต้องใช้คำว่าอะไรดีใช้คำว่า
ครับ
เอ่อปัจจัยครับถูกแล้วปัจจัยของของผู้ที่จะต้องเข้าเข้าถึงเงินในระบบดิจิตอลที่ว่านี้เนี่ยของเรานี่ถือว่าก้าวหน้าไปไกลไหมฮะ
ครับ ก้าวหน้าไปไกลครับ ผมเพิ่งกลับมาจากยุโรปอาทิตย์ที่แล้วไปเยอรมันมา
เป็นไงบ้างครับ
ยังยังใช้เงินสดเยอะกว่าเราเยอะเลยครับ ผมยังต้องถือยูโรอยู่นะครับ
เลยฮะ
ถึงจะเขาใช้บัตรเครดิตคือเขาพัฒนาการอาจจะแตกต่างกันนะครับเขาใช้พวก
ครับครับ
credit card กับ debit card มาสักพักนะครับ ก็ทำให้เขาเขาก็อาจจะใช้พวกบัตรบ้างเป็น cashless payment แต่ว่าก็ยังมีสัดส่วนของคนถือเงินสดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ไอ้พวกการใช้
ครับ
การประยุกต์ใช้พวก digital wallet นะครับ หรือตัวที่เป็น mobile banking payment เนี่ยก็ยังถือว่าน้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับไทยครับ
อืม
ครับ
ครับแล้วถ้าเกิดเทียบกับทางแถบประเทศจีนเลยฮะซึ่งแหมเขาก้าวหน้าเหลือเกินเนี่ยนี่
จีนมันไปก่อนเลยครับ เพราะจีนเนี่ยเขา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 มี consumer app ที่ลงไปทำงานพวกนี้ได้รวดเร็วนะครับ ก็ใช้พวกเนี่ย
ครับ
WeChat Pay ครับ พวกอ่าไอไอแอปพลิเคชันที่คนใช้กันเยอะๆครับเขาก็
อ๋อ
อันนั้นเขาก็เขาก็ไปเร็วมาก เพราะว่าจีนเนี่ยเอ่อมีส่วนหนึ่งก็คือจริงๆจีนเนี่ยถ้าถ้าคุณพิพัฒน์ลองเปรียบเทียบระบบการเงินนะครับ
ครับครับ
เอ่อประเทศไทยเนี่ยมีบัญชีบัตรเครดิตอยู่สักสิบล้านบัญชี แล้วก็มี debit card เนี่ยอยู่เกือบห้าสิบล้านบัญชีได้มั้งครับ
ฮะ ฮะฮะ
เอ่อก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็คือคนไทยก็เริ่มเริ่มคุ้นชินกับ electronic payment อ่ะที่เป็น e-payment อ่ะ
ครับ
ผ่านพวกบัตรอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้มาสักพักหนึ่งละนะครับ แต่อย่างจีนเนี่ยเขาเขาใช้วิธีการว่าเขาก็ไม่ค่อยมีใครใช้คือช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นประเทศกำลังพัฒนา แล้วก็จ้ำขึ้นมาด้วยความรวดเร็วเนี่ยในช่วงระหว่างนั้นน่ะเขาแทบจะไม่มีการใช้พวก
ครับ
credit card ใช้พวกเอ่อเอ่อพวกบัตรเดบิต
อืม
หรือ even พวกเช็คเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ พอไม่ใช้เนี่ยเขาสามารถที่จะเปลี่ยนจากเงินสดปุ๊บกลายมาเป็น e-payment เลย เพราะงั้นระบบการชำระเงินของเขาเนี่ยมันกลายเป็น
อ๋อ
e-payment กันหมดเลยครับ
ครับ
มันก็ไปได้เร็วนะครับ ของเราเนี่ยยังยังมีคนที่ใช้ credit card อยู่ ยังมีคนที่ใช้เอ่อมีพัฒนาการ
เออ
เปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าไปสังคมพวกยุโรปอย่างที่ผมบอกครับเขาใช้บัตรเครดิตเยอะใช้เช็ค e-check มั่งอะไรเงี้ยครับก็เลยกลายเป็นว่ามันก็มี
เออ
memory ตรงนั้นทำให้พอเขาจะเปลี่ยน turn ตัวเองมาใช้พวก e-payment เนี่ยที่เป็น digital payment digital wallet เนี่ยอาจจะช้ากว่ากว่าของเราครับ
ครับ อ๋อแสดงว่าของเรานี่ก็ถือว่าเป็นสังคมที่น่าสนใจตรงที่ว่ามันมันมันเหมือนกับเป็นการก้าวผ่านแต่ว่าเราไม่ไปแบบปรับตัวรวดเร็วจนเกินเหตุอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณชินวุฒิ
ครับ ครับมันก็มีพัฒนาการปรับตัวมาเรื่อยๆครับแล้วก็แต่ว่าพอพอถึงเวลาพอเป็นเรื่อง
ฮะฮะ
digital wallet แล้วแต่ digital payment ก็ถือว่าเราเนี่ยก็จำขึ้นมาด้วยความรวดเร็วเนื่องจากว่าโครงสร้างพื้นฐานเองแล้วก็การแข่งขันในตลาดเองก็มีความพร้อมแล้วนะครับธนาคารประเทศไทยเองก็มีการปรับตัวด้วยความรวดเร็วนะครับในการที่เอาเทคโนโลยีมาใช้แล้วก็ทำให้วันนี้ก็เห็นได้ชัดว่ามันก็กลายเป็น
ครับ
channel หลักในการการ
อืม
เสิร์ฟหลายๆธุรกิจของประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจอะไรก็ตามนะครับก็การใช้ e-payment ได้หรือ Digital Wallet เนี่ยก็ทำให้เราสามารถขยายพวกตลาดพวกนี้ได้ซึ่งมันก็เห็นได้ชัดนะครับว่าตลาด
ฮะ
e-commerce ตลาดการท่องเที่ยวที่เป็นออนไลน์มันก็เติบโตไปพร้อมๆกับไอ้ตัว e-payment ที่เติบโตขึ้นครับ
ครับแหมฟังดูแล้วน่าสนใจเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าการทำธุรกิจต้นทุนมันจะต่ำลงไปด้วยหรือเปล่าเนี่ยคุณจิตรวุฒิ
แน่นอนครับถ้าถ้าเอาแค่ไอ้ตัว
ใช่ไหมฮะ
transaction fee นะครับที่เมื่อก่อนเราต้องมานั่งโอนเงินกัน ต้นทุนในการบริหารจัดการถือเงินสดนะครับวันนี้เอาง่ายๆนะครับถ้าเป็นผมพูดถึงรายย่อยและกันคนทั่วไป
อ่าอ่าได้ได้ได้ครับ
วันเนี้ยวันนี้ครับอยากได้ดอกเบี้ยเยอะขึ้นเราก็แค่โอนเงินระหว่างบัญชีถูกไหมครับโอนไปบัญชีดอกดอกสูงกว่าอ่าแล้วเราก็แป๊บๆเราก็โอนกลับมาไอ้ค่าโอนค่าฟรีก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการมันมันมันสะดวกมากขึ้นเยอะเลยครับแล้วมันก็สามารถที่ทำให้เราสามารถที่จะทั้งหาโอกาสใหม่ๆนะครับรวมถึงการลดต้นทุนนะครับวันนี้เอ่ออย่างที่เห็นว่าหลายๆธนาคารเองก็เริ่มปรับตัวในการที่จะลดสาขาลงแล้วนะครับเหลือแต่สาขาที่ที่เป็น
ย้ายเงินไปอืม ใช่ไม่ต้องเสียเลย อืมครับ ครับ ใช่
front จริงๆที่อยู่ตามห้างตามอะไรที่ยังต้องต้องให้บริการประชาชนนะครับแต่ว่า เอ่อต้นทุนตรงนี้ก็จะลดลงมหาศาลครับเพราะว่ามันจะทำให้เราสามารถเข้าสู่การบริหารจัดการไอ้ตัวเงินสดจริงๆก็ดีกับกับระบบการชำระเงินของประเทศด้วยเช่นแบงก์ชาติเองก็จะดู
อืม ครับ
circulation of money ได้ชัดขึ้นนะครับดูง่ายขึ้นข้อมูลต่างๆที่จะวางแผน นโยบายการเงินการคลังเนี่ยก็จะดีขึ้นครับ
ครับทีนี้มันมีข้อควรระมัดระวังอะไรบ้างไหมฮะคุณจิตรวุฒิ
ครับก็มีเรื่องของ literacy อันแรกเลยนะครับก็คือ literacy การเข้าใจเนาะ
อืมอืม รู้เท่าทันเนี่ยนะฮะอืม
พอมันจะเป็น e-payment เราก็เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็มาพร้อมกับไอ้พวกแก๊ง call center อะไรเงี้ย
โอ้ใช่ใช่
ซึ่งอันนี้ก็เป็นก็เป็นจุดหลักนะครับที่ผมว่าเราก็ต้องทุกๆประเทศเจอปัญหาเดียวกันหมดนะครับแต่ว่าประเทศไทยเนื่องจากว่าพอเราเรามีคนใช้
ครับ
e-payment ขึ้นไปถึงระดับแตะ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็แปลว่าเราก็อาจจะเจอปัญหาได้หนักกว่าคนอื่นเขาเพราะว่าปริมาณคนใช้มันเยอะกว่านะครับอันนี้ก็เป็นเป็นจุดหนึ่งที่ผมเห็นว่าไอ้คนที่เขาเห็นช่องทางอย่างเงี้ย
อืม
ที่คนอาจจะรู้สึกว่าบางคน หันมาใช้เรื่อง digital wallet ใช้ e-payment แล้วแต่ว่ายังไม่ค่อยรู้เท่าทันหรือมี digital literacy ไม่มากนักอ่ะ
ครับ
ก็อาจจะถูกเอาเปรียบตรงนี้ได้ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ผมว่ารัฐเองก็ต้องเร่งทำความเข้าใจนะครับทั้งฝั่งที่แบบป้องกันไอ้ฝั่งป้องกันคงต้องทำอยู่แล้วแต่ว่าฝั่งการให้ความรู้และสร้างความเข้าใจให้เข้าใจว่าไอ้สังคมไร้เงินสดมันมาพร้อม
อืม
challenge อะไรและโอกาสอะไรเนี่ยเป็นส่วนที่มีความสำคัญครับ
ครับ เนี่ยอย่างนั้นต้องขอขอความรู้คุณชินาวุฒิเลยถ้าถ้าเราจะต้องคือมันทำฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันก็ไม่ได้มันต้องทำด้วยกันทั้งหมดใช่ไหมครับทั้งผู้ใช้ user เองแล้วก็ทาง เอ่อรัฐบาลด้วยแล้วก็ทางเอ่อธนาคารด้วยอะไรด้วยเนี่ย ในฝั่ง user เนี่ยถ้าเราไม่อยากจะพลาดในจุดนี้ไปเนี่ยมันมีข้อควรระมัดระวังอะไรบ้างในการทำธุรกรรมเนี่ยเชิญคุณ
ครับครับก็คือจริงๆแล้วครับมันมีหลักการอยู่ไม่กี่อย่างนะครับจริงๆการการที่เรา มีเงินสดเหมือนกับมีเงินในกระเป๋าเวลาเราจะเอาเงินเงินของในกระเป๋าเราออกไปให้ใครนะครับ
ครับ
ก็ต้องคิดแล้วคิดอีกนะครับเหมือนกันครับการที่เราจะเอ่อเอาเงินออกสักบาทออกไปนะครับแต่ว่าลักษณะของของไอ้ตัว เอ่อ digital payment เนี่ยมันต้องนึกถึงกระเป๋ากระเป๋าตังค์ลักษณะที่กระเป๋าตังค์หายไปเลยครับมันสามารถหายไปได้เลยก็คือถ้าเราให้อะไรใครไปปุ๊บเปิดปุ๊บนะมันหายไปได้หมดนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ตรงนี้ผมว่าก็เป็นเป็นจุดที่เอ่อต้องระมัดระวังแล้วก็อย่าง
อืม
หลายๆคนที่โดนหลอกกันนะครับจริงๆแล้วการที่เอ่อเรามี conversation ในครอบครัวเรื่องพวกนี้นะครับมีการกล้าถามกันถามลูกถามหลานเนี่ยครับ
ครับ
มันก็จะช่วยช่วยเอ่อเป็นเกราะป้องกันส่วนหนึ่งให้ดีให้ได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเอ่อหลายๆเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับหลายๆคนนะครับแล้วก็มันไม่ใช่แค่เรื่องของการ payment อย่างเดียวแต่ว่ามันอาจจะมีการเอ่อมาหลอกลวงในมุมของเอ่อการให้โอกาสทาง เอ่อผลตอบแทนต่างๆซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันมันก็เป็นจุดที่จุดที่สังคมเองจะต้องช่วยช่วยกัน educate เรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็เอ่อบางครั้งเราอาจจะต้องใช้อย่างที่บอกว่าถ้าถ้ามันมันมีคนที่เกิดมาเป็น
ครับ
digital native แล้วจะเห็นได้ชัดว่าถ้าเป็น digital native ก็คือกลุ่มที่เป็น gen ใหม่ๆเนี่ยเขาคงไม่ค่อยโดนหลอกเท่าไหร่เพราะเขารู้อยู่แล้วว่ามันมีมันมีไอ้ไอ้ไอ้กลโกงอะไรบ้างครับมันมีอะไรที่มันเป็นที่เขาเผชิญอยู่นะครับแต่ว่าพอเป็นคนที่อาจจะเป็น
อืม ครับ
gen ที่อาจจะไม่เกิดมาพร้อมกับเรื่องพวกนี้นะครับก็อาจจะ
อ่าต้องเรียนรู้เยอะหน่อย
ไม่ต้องมีเทคโนโลยีก็เรียนรู้เยอะหน่อยครับครับก็
อืมครับ
ว่าตรงนี้ก็เป็นจุดจุดสำคัญนะครับที่ที่เอ่อจะสร้างยังไงให้มันเกิดเอ่อความเข้าใจแล้วมีการพูดคุยกันหรือมีการปรึกษาหารือกันครับแล้วก็ทางรัฐบาลเองหรือตัวหน่วยงานรัฐเองก็ต้องให้ความรู้ตรงนี้องค์ความรู้ด้วยนะครับแล้วก็จริงๆกับธนาคารเองกับคนที่เป็นผู้ให้บริการ
อืม ครับ
wallet ทั้งหมดนะครับจริงๆตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่อาจจะต้องช่วยร่วมมือกันในการที่จะสร้างไอ้ตัวความรู้ความเข้าใจตรงนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อาจจะมีความสำคัญก็คือสุดท้ายมันอาจจะต้องเอ่อไอ้ตัวไอ้ตัว
ครับ
payment เนี่ยระบบอ่ะการชำระเงินมันก็ยังพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับมันยังไม่หยุด
ใช่ใช่ไม่มีปลายทางเลย
เอ่อวันนี้เราเรากำลังพูด ครับมันมีหลายเรื่องที่เราต้องพัฒนาให้ดีกว่านี้เช่นเรื่องของ Digital ไอ ดี นี้เป็นต้นนะครับ วันนี้ถ้าเราทำเรื่อง Digital ไอ ดี ได้เราก็จะอาจจะ protect คนส่วนใหญ่ได้มากขึ้นนะครับแต่ว่า
อืม
นึกถึงวันนี้เวลาเราไปทำธุรกรรมธนาคารนะครับเราก็ต้องเอาบัตรประชาชนไปแล้วเขาก็เช็คเราใช่ไหมครับเช็คเราเช็คหน้าแล้วก็ดูจากเช็คตัวตนนะครับมันก็ดูจาก
ใช่ครับ ตัวตน
physical ได้ถ้าเราทำระบบ Digital ไอ ดี ได้ดีในการเข้าเข้าถึงไอ้ตัว กระเป๋าเงินอะไรต่างๆเนี่ยมีการ
ฮะ
register ที่มันมาตรฐานมากขึ้นการหลอกลวงมันก็จะลดลงครับ
อ๋อครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ใน phase ที่เรากำลังต้อง move ไปทำเรื่องของไอ้พวก Digital ไอ ดี ให้มันดีขึ้นครับ
อืมครับแม้แต่ดูจากผลการสำรวจที่มาสเตอร์การ์ดเขาจัดทำขึ้นมาเนี่ยน่าสนใจนะฮะคือเรื่องการชำระค่าบริการ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นอันดับแรกนะที่เราทำใช้กันมากที่สุดเนี่ยนะครับรองลงมาก็เป็นธุรกรรมธนาคาร เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การเปิดบัญชีกับธนาคารดูจากสามมิติตรงนี้แล้วเนี่ยคุณชินาวุฒิครับ มันเป็นการ ผมชอบใจคำว่าการชำระค่าบริการเนี่ยมันมันมันเพียงพอไหมจริงๆเราสามารถที่จะขยับไปทางทิศทางอื่นได้อีกไหมฮะเพิ่มเติมไหมฮะคุณชินาวุฒิฮะ
ครับ อันนี้เป็นฝั่ง user ครับ ผมว่าฝั่ง user เองก็คือการการชำระค่าบริการก็เป็นเป็น
ใช่ใช่ใช่
part ที่ทำให้เขามีความสะดวกมากขึ้นนะครับ
สะดวกเยอะเลย
หรือการเปิดธนาคารนะครับ อย่างอย่างไอ้ตัวการเปิดธนาคารเนี่ย ข้อข้อข้อแตกต่างคือถ้าถ้าแค่ชำระเงินเนี่ย คือชำระอาจจะใช้แบบ คิว อาร์ payment ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับ แต่ข้อที่เป็นน่าดีใจก็คือไอ้ตัวเปิดเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยแปลว่าเขาเริ่มมี
ใช่ครับ
ไอ ดี แล้วเขาเริ่มจะต้องไปยืนยันตัวตนเขาจะใช้มันเป็นอีกระดับของการใช้งาน
อืม
Digital Payment แล้ว
อ๋อ
เออมันเพราะฉะนั้นเราถ้าเราเห็นเทรนด์ตรงนี้ชัดเจนมากขึ้นเนี่ยก็แปลว่าเรากำลังเข้าเข้าสู่สังคมที่เป็นสังคมดิจิตอลแล้วอีกหน่อยจะเข้าสู่โลกไอ้พวกเมตาเวิร์สอะไรต่างๆเนี่ยเรามีความพร้อมจะเข้าสู่ตรงนั้นครับเพราะว่าเรามี
ครับ
ไอ ดี ละ เรามีตัวตนที่เรายืนยันได้ในในโลกดิจิตอลละ
เป็น ไอ ดี ดิจิตอลใช่ไหมฮะ
อย่างน้อยหนึ่งช่องทาง ใช่เป็น ไอ ดี ดิจิตอลอีกหนึ่งช่องทางครับ
อืมครับ
เพราะว่ามันต้องมันต้องมีการยืนยันตัวตนอย่างชัดเจนนะครับมีสองสาม factor กว่าจะยืนยันได้กว่าจะเข้าไปเปิดบัญชีธนาคารได้เนี่ย
อ๋อมันมันก็จะคล้ายๆอย่างนี้ไหมฮะคุณ
ก็อันนี้ก็เป็น
อ่าคุณคุณชินาวุฒิเชิญต่อเชิญต่อฮะเชิญต่อฮะ
ครับครับก็ก็ผมผมถือว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นพัฒนาการที่ดีนะครับแต่ว่าวันนี้เมื่อก่อนถ้าคุณพิพัฒน์นึกถึงอ่ะเวลาเราเข้าโลกดิจิตอลเราเข้าด้วยอะไรเราเข้าด้วย
ครับ
ไลน์ ไอ ดี บ้าง
ฮะฮะ
Facebook ไอ ดี บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับที่เป็นของต่างชาติแล้วเขาก็เข้าใจพฤติกรรมของเราเนาะแต่วันนี้พอมัน
ครับ
turn มาเป็นพวก ไอ ดี ที่มันใช้เป็น ไอ ดี ของ Payment ที่มันอยู่กับกับกับภายในประเทศเนี่ย
ครับ
สุดท้ายเราก็จะเข้าใจพฤติกรรมของคนของเราเอง
อืม
ทำให้เราสามารถที่ใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ได้เยอะขึ้นมากมหามหาศาลเลยนะครับแล้วก็สามารถ
อืม
สร้างความน่าเชื่อถือได้มากขึ้นด้วยนะครับว่า
ครับ
คนนี้มีตัวตนจริงๆแล้วก็มีตัวตนในโลกดิจิตอลคือมีตัวตนในโลกดิจิตอลแล้วก็มีตัวตนในโลก physical จริงๆไม่ใช่อวตาร
อ๋อมันมันจะเหมือนอย่างนี้ไหมเหมือนพัฒนาการของการขอสินเชื่อเนี่ยคุณชินาวุฒิครับทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าเราเราเป็นลูกค้าของธนาคารเขามาสักระยะหนึ่งซึ่งไม่รู้กำหนดเท่าไหร่เนี่ยมันจะมีปัจจัยหนึ่งสองสี่หรือว่าไปแต่เวลาเราเข้าไปกดขอสินเชื่อปุ๊บเนี่ยมันแทบไม่ต้องใช้อะไรแล้วเพราะว่าธนาคารเหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าตัวตนเราเป็นยังไงคุณชินาวุฒิฮะ
ถูกต้องครับก็อันนั้นก็เป็นพฤติกรรมที่เขาเก็บที่เรียกว่าเราเก็บเครดิตให้ข้อมูลเครดิตนะครับของของแต่ละบุคคล
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้ตัวดิจิตอลเครดิตไอ้ข้อมูลทางดิจิตอลเนี่ยมันก็จะถูกเข้าไปคำนวณในข้อมูลเครดิตที่เป็นอันใหม่เนี่ยแหละครับที่ที่
อ๋อ
จะเดินหน้าต่อไปในอนาคตนะครับทำให้เราเข้าใจเพราะว่าไม่งั้นตอนนี้ถ้าสมมติผมผมนึกถึงการถ้าผมเข้าด้วยด้วยด้วย
ครับครับ
ไอ ดี ที่เป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะครับเป็นไลน์เป็น
ครับ
Facebook เป็น Instagram เราก็ยังไม่รู้อยู่ดีเพราะข้อมูลไม่ได้อยู่กับเราครับ
ใช่
แต่อีกหน่อยว่ามันจะมี login ที่เป็น National ไอ ดี login เป็น Mobile Banking Login เป็นไอ้เป็น Mobile ไอ ดี Login นะครับเป็น
ครับ
เอ่อเอ่อ Mobile Banking Login เนี่ยซึ่งอันเนี้ยทุกอย่างผูกกับสิ่งที่เรียกว่า National Digital ไอ ดี หรือ ไอ ดี ของของคนที่อยู่ในโลกหมดเลยครับทำให้เราก็จะรู้พฤติกรรมหมดเลยครับ
อืม
และสามารถยืนยันตัวตนได้อย่างที่ผมบอกว่าไอ้ตัวความ trust เนี่ยมันก็จะมากขึ้นนะครับ การถูกหลอกลวงก็จะน้อยลงเพราะว่าการเข้าถึงข้อมูลพวกนี้มันมีการจัดเอ่อไอ้ไอ้ความเอ่อปลอดภัยลำดับความปลอดภัยไว้พอสมควรในการที่จะเข้าถึงอะไรพวกนี้นะครับ
ฮะ ครับครับแหมเพราะฉะนั้น
สุดท้าย
ฮะเชิญนะเชิญนะเชิญนะคุณชินาวุฒิเชิญนะ
ครับ ครับสุดสุดสุดท้ายเนี่ยพอเรามันมีมีเรื่องของ ไอ ดี เนี่ย มันก็จะ เปิดโอกาสให้เราทำหลายอย่างได้อีกหน่อย เราอาจจะเริ่มโหวตผู้ว่าโหวตอะไรเงี้ยผ่านพวกนี้ได้หมดครับก็ใช่อันนี้อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังครับว่ามันมันมีมันมี
ก็ไม่ต้องละ มันเป็นไปได้ อืม ใช่
opportunity ที่เกิดขึ้นได้อีกมหาศาลครับ
ครับแล้วมันโกงยากซะด้วยนะครับเพราะข้อมูลทั้งหมดไม่ได้อยู่ที่เรา
ใช่
<laughs> อยู่ที่คนอื่นเขาหมด
ใช่ครับ
ครับเอาเรามีอะไรจะฝากสำหรับ
ครับ
user ไหมฮะเดี๋ยวคุณจะต้องปรับเนื้อปรับตัวยังไงเพื่อก้าวเข้าสู่อนาคตข้างหน้าต่อไปเนี่ยคุณชินวุฒิครับ
ครับ เออก็ก็อาจจะต้องดูว่าตอนนี้มันก็มีตัวเลือกหลาย ๆ ตัวที่ให้เราใช้นะครับ wallet ก็มีหลาย wallet นะครับแล้วก็เอ่อตัวไอไอตัวไอเรียกว่าอะไรไง
ครับ
Channel of Payment ก็มีหลายรูปแบบนะครับ ก็ลองลองเอ่อเริ่มใช้เริ่มเริ่มเอ่อปรับพฤติกรรมนะครับ แล้วก็ลองดูว่าการใช้งานพวกนี้บางครั้งมันก็ทำให้เราสามารถที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองในการที่จะเข้าถึงแหล่งอะไรมากขึ้นนะครับ ถ้าเป็นผู้ประกอบการเองการที่รับพวก online payment อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าวันนี้มัน มันมีผู้ใช้งานเยอะขนาดนี้แล้วครับก็แปลว่าถ้าธุรกิจเรายังไม่ปรับจากออฟไลน์มาเป็นออนไลน์เนี่ยเราก็สูญเสียโอกาสไปทุกวันนะครับ
ครับ อืมครับ
เพราะว่าผู้บริโภครออยู่ตรงนั้นนะครับ มันมีมันมีตลาดอยู่นะครับ ถ้าเราไม่เห็นโอกาสตรงนี้สุดท้าย ก็อาจจะกลายเป็นผู้ประกอบการที่เป็นต่างชาติเข้ามา take advantage จากตัวเรื่องพวกนี้ต่อไปของประเทศไทย
โอ้ครับ ครับเอาล่ะจับตามองกันต่อวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กับคุณชินาวุฒิชินะประยูรนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่ด้านเศรษฐกิจดิจิทัลกลุ่มงานเศรษฐกิจดิจิทัลสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ คือ Mastercard New Payments Index สองพันยี่สิบสอง เนี่ยอันนี้เป็นตัวดัชนีผลการสำรวจของ Mastercard ที่เขาจัดทำขึ้นมานะครับซึ่งเขา พบว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนหันไปใช้ระบบดิจิทัลนะครับเพื่อช่วยในการบริหารการเงินส่วนบุคคล แล้วก็ช่วยในการชำระค่าบริการทางธุรกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำกับธนาคารหรือว่าค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ การเปิดบัญชีธนาคาร บัญชีใหม่ไปจนถึงการวางแผนทางการเงินซึ่งผลการวิจัยเนี่ยก็พบว่าคนไทย ร้อยละแปดสิบเอ็ดนะครับใช้เครื่องมือดิจิทัลในการทำธุรกรรมทางการเงินอย่างน้อยหนึ่งรูปแบบไม่รูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่งเนี่ยแหละครับโดยเรื่องที่ทำมากที่สุดเนี่ยอย่างที่บอกไปสามอันดับแรก คือเรื่องการชำระค่าบริการนี่ถึงร้อยละเจ็ดสิบแปดนะครับเรื่องธุรกรรมธนาคารร้อยละเจ็ดสิบห้าแล้วก็เรื่อง การเปิดบัญชีธนาคารใหม่ถึงร้อยละหกสิบสี่ด้วยกันนะครับซึ่งข้อมูลนี้ เป็นการสำรวจความเห็นของผู้บริโภคทั่วโลกครอบคลุม ตลาด สี่สิบ แห่งในภูมิภาคต่างๆ ห้า ภูมิภาคด้วยกันนะครับ แล้วก็มีตลาดใหญ่ๆ อย่างเอเชียแปซิฟิก เจ็ด ตลาดด้วยกัน คือออสเตรเลีย จีน ญี่ปุ่น นิวซีแลนด์ เวียดนาม แล้วก็ประเทศไทยรวมอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นของเรานี่ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ เอาละครับ นี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ ช่วง ทำมาหากินเรื่องราวของไอเดีย จี ไอ จี Worker หรือว่า Gig Worker ปี หกหก เนี่ยนะครับ มีการตั้งเป้าหมายว่าจะช่วย upskill ผู้ที่มีรายได้น้อยได้ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น คนเลยทีเดียว ที่มาที่ไปตรงนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวคุยกับคุณอาภากรว่องเขตกร ในฐานะโฆษกกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานในช่วงทำมาหากินนะครับ ส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับเขานำเสนอสินเชื่อส่วนบุคคลธนาคารออมสินสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระนะครับ โดยมีวงเงินสินเชื่อคำถามนะครับ จะธนาคารให้วงเงินสินเชื่อสูงสุดไม่เกินกี่เท่าของรายได้นะครับ ไม่เกินกี่เท่าของรายได้ ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับ สักครู่ครับ